กรมอุตุบอกมาแล้วครับสงกรานต์เมษายนนี้ความร้อนจะ สี่สิบ องศาบางที่ถึง สี่สิบสาม สี่สิบห้า เลยนะเราโหตรงนี้ระวังนะสงสารน้องแมวนะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ครับน้องแมวเนี่ยโหร้อนปากห้อยเลยครับอาจจะเป็นฮีสโตรกได้เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าน้องหิวน้ำบางทีเราลืมไม่ได้ให้น้ำน้องเนี่ยน้องตายได้เลยนะทุกคนพี่หมีก็เลยมาเออมีพัดลมตัวหนึ่งที่แบบเออเห็นว่าเปิดให้ให้แมวเนี่ยโอ้แมวรู้สึกดีแล้วก็ถ้าเปิดให้คนคนก็รู้สึกดีมันเป็นไอน้ำที่แบบเข้าร่างกายเราถือว่าดีมากๆเลยครับเป็นไอน้ำที่แบบเออพัดลมไอน้ำราคาตอนนี้สี่สี่
นอนสบายไหม สบายใช่ไหม เออนอนสบาย
lazada ลดเยอะมากนะครับไปซื้อสงกรานต์เนี่ยติดสงกรานต์หยุดยาวนะบางคนหยุดเป็นอาทิตย์นะบางที่ราชการเนี่ยของไม่ถึงมือถึงมือแน่เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วสี่ถึงหกวันนี้วันที่หกนะรับรองเลยส่งทันแน่ก่อนนะพัดลมตัวนี้ก็จะแบบเออมีระบบไอน้ำแล้วก็มีถึงสามระดับแล้วก็แนะนำให้ซื้อที่เป็นแบรนด์นะเป็นแบรนด์เนี่ยแบบ แบรนด์นี้พี่หมีก็เลือกมาแล้วนะแล้วก็คนลงไปกดได้เลยเป็นแบรนด์ที่แบบคือบางที่มันไม่มีแบรนด์นะมันอาจจะเสียง่ายหรือว่ามีแบรนด์เนี่ยมันจะมีการรับประกันแล้วก็เป็น Lazada Mall คือของแท้แน่นอนไม่ได้ถ้าของไม่แบรนด์เนี่ยมันจะเหมือนไม่มีอะไรบางอย่างหรือว่าวัสดุมันจะไม่ดีนะเอออันนี้พี่หมีเลือกมาที่มันมีแบรนด์นะใครสนใจก็ไปคลิกกันได้เลยพี่หมีจะซื้อแน่นอนเพราะว่าโหร้อนมากช่วงนี้ต้องมีพัดลมตัวเล็กที่แบบว่าปล่อยแมวปล่อยตัวเป่าเรามาเป่าเรานะโอเควันนี้ก็สงสารน้องแมวนะดูดิโหเหงื่อ น้องมาหินห้อยนะ ต้องต้องช่วยให้น้องแมวรอดจากอาการร้อนในตอนนี้อ่า บ๊ายบาย